สวัสดีครับจาก วี เอ็น พี มีเรื่องเล่า ตอนนี้ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์นะครับ อยู่บริเวณถนนพระรามสาม ผ่านโรงเรียนนนทรีวิทยานะครับโรงเรียนที่ก็จะอยู่ด้านซ้ายมือ มุ่งหน้าไปทาง แยกณระนองแล้วก็คลองเตยตามลำดับ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาดูโครงการก่อสร้างทางยกระดับข้ามแยกณระนองกัน ด้านขวามือก็เป็นทางยกระดับข้ามแยกณระนองนะส่วน สะพานเก่าสีดำๆนี่นะครับเป็นทางด่วนเฉลิมมหานคร เขาก็มีการต่อ คานสะพานไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็จะต่อไปเชื่อมกับสะพานเดิมที่ยังทุบไม่หมด โครงการก่อสร้างสะพานข้ามแยกณระนองเพื่อแก้ปัญหาการจราจรอันเกิดจากลักษณะทางกายภาพนะครับที่เป็นแบบคอขวด ทั้งยังมีจุดตัดสัญญาณไฟแดงหลายขยัก ทางกทมได้ก่อสร้างสะพานยกระดับสี่ช่องจราจรสองทิศทางความยาว หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมตรความกว้าง สิบเจ็ดจุดสี่ศูนย์ เมตรเริ่มจากบริเวณโรงเรียนนนทรีวิทยาถนนพระรามสามซึ่งเป็นการก่อสร้างทางยกระดับข้ามแยกณระนองเชื่อมต่อกับทางยกระดับข้ามแยกถนนพระรามสี่ที่มีอยู่เดิมนะครับดังนั้นจึงต้องทุบสะพานข้ามแยกณระนองเดิมบางส่วนออกเพื่อต่อเชื่อมกับสะพานยกระดับตัวใหม่ไปยังศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ กำหนดเดิมเขาก็จะให้เสร็จประมาณปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ แต่ว่าเนื่องจากมีสถานการณ์โควิดนะครับ เขาขาดแรงงานเลยเขาขาดแรงงานอย่างมากเลยโดยมากก็จะเป็นแรงงานต่างด้าวนะครับ ทำให้การก่อสร้างเป็นไปด้วยความลำบากนะครับคือคนงานจะมีน้อยมากเลยตอนนี้ ตอนนี้ผมมาถึงแถวสวนสมเด็จย่าด้านหลังผมเนี่ยก็จะเป็นแยกณระนองนะครับ ต่อจากโรงเรียนดนตรีวิทยาที่ขี่มอเตอร์ไซค์มานะครับเริ่มตั้งแต่ตรงสวนสมเด็จย่าไปทางแยกณระนองจนไปถึงแถวศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์แล้วกันนะครับ ตรงนี้ก็จะมองเห็นเสาตอม่ออยู่นะครับก็เป็นเสา สะพานยกระดับข้ามแยกณระนอง ด้านล่างที่เห็นนี่ก็มีการก่อสร้าง สะพานถนนเชื้อเพลิงอยู่นะครับ ซ้ายมือก็คือรถจะวิ่งไป พระรามสามส่วนด้านขวาก็วิ่งมาทาง แยกณระนอง ก็จะมีทางด่วนนะครับตรงนี้นะทางด่วนเฉลิมนครนะครับด้านขวาของด่วนเฉลิมนครนะครับรถก็วิ่งจากแถวสุขุมวิทไปดาวคะนองด้านซ้ายก็จากบางนาไปดาวคะนอง และตรงหน้าผมก็คือรถจากบางนาไปดินแดง เขาก็จะเริ่มตั้งแต่ โรงเรียนนนทรีวิทยานะครับเส้นสีแดงนะ วิ่งข้ามแยกระนองนะครับก็ไปเชื่อมต่อกับสะพานเดิมที่เป็นสีเขียวอันนี้ก็ยังทุบไม่หมดนะครับ เดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูนะ แล้วก็ข้ามแยกระนองข้ามถนนพระรามสี่นะครับไปลงศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์เนี่ยตามรูปเนี่ยครับด้านบนก็คือเป็นสะพานยกระดับข้ามแยกระนอง จำไว้อย่างเดียวนะครับสะพานนี้ข้ามทุกอย่างเลยข้ามสะพานถนนเชื้อเพลิงแล้วก็ข้ามด่วนพิเศษด้วย จากโรงเรียนนนทรีวิทยานะครับวิ่งยาวไปถึงศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับถนนรัชดา หนึ่งพันเก้าร้อยห้าสิบ เมตร ผมก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวด้านหน้าก็จะเป็นแยกระนองนะครับ ที่เห็นตรงนี้ก็เป็นทางรถไฟที่เขาจะไปแถวโรงกลั่น ก็เป็นเสาตอหม้อที่เขาหล่อไว้ จะเห็นนะครับว่าสูงกว่า ทางด่วนพิเศษ ด้านหน้าที่เห็นก็เป็นสะพานเลี้ยวถนนสุนทรโกษา ก็จะเลี้ยวจาก แนวรัชดาทางฝั่งที่มาพระรามสามนะ แล้วก็เลี้ยวขวาไปลงถนนสุนทรโกษานะครับก็จะเป็นแบบ ช่องทางเดียวเลยจากพระรามสามมาลงถนนสุนทรโกษาอย่างเดียวเลย ไม่มีย้อนกลับนะครับ ย้อนกลับก็ต้องวิ่งพื้นราบ ตรงนี้เป็นถนนสุนทรโกษาที่เขากำลังจะคืนพื้นที่แล้วนะ เขามีการ ทำสะพานเลี้ยวถนนสุนทรโกษานะครับก็เลยทำให้เสียพื้นที่เดี๋ยวเขาจะคืนพื้นที่แล้ว ตรงนี้มีช่องนะครับเขาจะทำ สะพานลอย สะพานลอยก็จะ คนก็จะเดินผ่านช่องนี้แหละ ตอนแรกมีสะพานลอยแถวๆนี้นะครับ ข้ามอีกฝั่งหนึ่งแต่ว่าตอนสร้าง สะพานเลี้ยวถนนสุนทรโกษาเนี่ยเขาก็ ต้องรื้อสะพานออกไป นี่ก็เป็นตอหม้อที่หล่อ ตัวนี้จะใหญ่หน่อยนะครับเพราะว่าเป็นตอหม้อที่ รับคานสะพานที่จะมาเชื่อมต่อกัน ตอนนี้ผมมาดูอีกฝั่งนึงนะครับ ตรงนี้ก็เป็นฝั่งถนนสุนทรโกษา รถขวานี่ก็ออกพระรามสี่นะครับ ก็ข้ามมานะครับจากนนทรีวิทยาข้ามด่วนมา ข้ามแยกระนองนะครับจะเห็นไกลๆนั่นเลยนะตรงนั้นก็เป็นสะพานเดิมนะครับที่จะไปข้ามถนนพระรามสี่แล้วก็ไปลงศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์นะครับเขายังเหลืออยู่เดี๋ยวตรงเนี้ยนะครับจะไปต่อเชื่อม อย่าเห็นไกลๆนะครับเดี๋ยวจะไปต่อเชื่อม เชื่อมตรงนี้ก็จบงานนะครับก็เป็นอันว่าเสร็จคือไม่ได้สร้างทั้งหมดนะ แค่ต่อเชื่อมนะครับตรงนี้ก็เป็นสะพานเดิม สะพานนี้ ก็จะข้ามถนนพระรามสี่นะครับไปลงรัชดา หน้าศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ ตอนแรกๆทำก็จะงงมากๆเลยนะครับหลายท่านดูคลิปก็จะลำบากหน่อยเพราะว่า มาโดนทางด่วนกวนด้วยนะทางด่วนทางด่วนเฉลิมนครนี่กวนอยู่ทำให้ดูลำบาก แล้วเท่านั้นไม่พอนะครับมีการสร้างสะพานเลี้ยวถนนสุนทรโกษาพร้อมกับถนนเชื้อเพลิงเข้าไปอีกกลายเป็นสามโครงการ ก็ยิ่งดูลำบากนะครับ ตอนนี้ก็เปิดเพียงหนึ่งสะพานนะครับทั้งสามโครงการก็มีเปิดสะพานเลี้ยวถนนสุนทรโกษาไป แล้วก็ถนนเชื้อเพลิงนี่ก็ใกล้แล้วนะครับใกล้จะเสร็จแล้ว เหลือ ดูดูแล้วเหลือนิดหน่อยเองนะครับทางพื้นราบแล้วก็ตีเส้น ยังไงแล้วก็ฝากทางกทมช่วยเร่งนิดนึงนะครับเพราะว่าช่วงเย็นๆเนี่ยรถติดมากๆเลยแถวๆแยกถนนพระรามสี่ ก็นำมาฝากกันนะครับสะพานข้ามแยก ณ ระนองขอบคุณสำหรับการชมคลิปวิดีโอขอบคุณสำหรับการกดติดตาม และกดสมัครเข้ามา ไว้พบกับ วี เอ็น พี มีเรื่องเล่าได้ใหม่ในคลิปต่อไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ